สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง สองร้อยเก้าสิบห้า ลบสี่สิบ ลบสี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บวกสามสิบ ลบสิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม สามร้อยหกสิบเจ็ด ลบสิบสอง ลบสามสิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ ห้าร้อยสี่สิบสาม บวกสิบสอง ลบยี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า หกร้อยห้าสิบสี่ ลบสิบสอง ลบสามสิบสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก แปดร้อยเจ็ดสิบหก ลบสิบห้า ลบยี่สิบเอ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด เก้าร้อยแปดสิบห้า ลบยี่สิบเอ็ด ลบสามสิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลบยี่สิบสอง ลบสามสิบสาม เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า แปดร้อยเก้าสิบเก้า ลบสี่สิบสี่ ลบสามสิบสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ เก้าร้อยสิบเอ็ด บวกสี่สิบ ลบยี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ
มาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่หนึ่งตอบ สองร้อยสิบห้า ข้อที่สองตอบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ข้อที่สามตอบ สามร้อยยี่สิบห้า ข้อที่สี่ตอบ ห้าร้อยสามสิบห้า ข้อที่ห้าตอบ หกร้อยสิบ ข้อที่หกตอบ แปดร้อยสี่สิบ ข้อที่เจ็ดตอบ เก้าร้อยสามสิบสี่ ข้อที่แปดตอบ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ข้อที่เก้าตอบ แปดร้อยยี่สิบสาม ข้อที่สิบตอบ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย น้องๆ สามารถฝึกฝนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆได้ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามโจทย์ใหม่ๆกับจินตคณิตของเรา แล้วพบกันใหม่ค่ะ